ประวัติศาสตร์ต้องจดจำเพราะน้องวีจะชนะ 6 คนด้วย
เฮ้
เฮ้
ย
ย
พร้อมนะคะ เป่า
เฮ้ยไม่จำ
เป่า
อ้าวอาย
โอ้
เลดี้ไปไหนอ่ะ
เลดี้อยู่น่ะ
ขี้เกียจแล้วอ่ะ
ขี้เกียจ
อ้าว ไม่โหแล้ว
เราขอปล่อยยิงฉุบเลยได้เปล่า
เอาเลดี้ก็ได้
เอาไปได้
ได้
อ่ะ เป่า
ยิงฉุบ
ยิง เฮ้ย เฮ้ย
คนที่ค้อน
คนที่ค้อน
สองคน
สองคนพอดีเลย
ค้อนสองคน สองคนพอดีเลยอ่ะคุณพี่
เหมือนรู้เหมือนคิดไว้
เหมือนรู้
คุณพี่คนนี้
สุดยอดไปเลย
แหวกกาลกินีอีกแล้วนะคะสีดำยอดเลยอ๋อมีลายสีขาว
เขามีลายสีขาว
ลายขาวด
แค่เรามีแบบสีอื่นบนสีดำก็
ก็ได้
อ๋อสุดยอดเลย
สุดยอดไปเลย สุดปังไปเลยนะจ๊ะ
เออ
ำหาต่อเลยไหมคะแล้วจะหาต่อเลยต่อเลย
อ่ะ ต่อเลยไหมคะ หาต่ออีก3 คน
3 คน
สามคน
คราวนี้ขอแบบสัก4ตัวไหมติดกัน 4ตัวติดกันถ้ามีนี่
4 ตัวติดกัน 4 ตัว
Amazing แล้ว
ใช่
อ่ะเริ่มต้นที่ใครดี
อ่ะ
เราไงเราสองคนนี้ไม่ได้เลือกเลขเลย
ได้
อ๋อใช่
เอาเลข9แล้วกันค่ะ
9พี่เอาเลข8
98
9